สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากันอีกครั้งนะคะกับครูอ้อมและอิงสุดาติวเตอร์ค่ะวันนี้จะเห็นครูมาพร้อมกับหน้ากากใสๆพิเศษนิดนึงค่ะเนื่องจากตอนนี้เราอยู่ภายใต้สถานการณ์ของโควิดแพร่ระบาดนะคะยังไงนักเรียนทางบ้านก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะพาทุกคนนะคะมาทำการทดลองซึ่งอยู่ในระดับชั้นของป ห้า เป็นการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของเสียงและระดับของเสียงค่ะอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในวันนี้ไม่ยากเลยค่ะสามารถหาได้ที่บ้านแน่นอนค่ะอันดับแรกค่ะก็คือขวดแก้วค่ะคุณครูเน้นว่าขอเป็นขวดแก้วจำนวนประมาณเจ็ดใบค่ะอยากให้นักเรียนเตรียมขวดที่มีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันให้มากที่สุดหรือเหมือนกันได้จะดีมากๆค่ะเพราะว่าขวดแก้วที่เหมือนกันถือเป็นหัวใจสำคัญของการทดลองนี้เนื่องจากมันอยู่ในสถานะตัวแปรควบคุมค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีขวดแก้วนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นแก้วน้ำธรรมดาค่ะเด็กๆที่อยู่ในบ้านของเราแต่ขอให้มีลักษณะที่เหมือนกันก็เท่านั้นเองค่ะครูคิดว่าสักประมาณเจ็ดใบค่ะจะช่วยให้เห็นความแตกต่างของระดับเสียงได้ชัดเจนขึ้นถ้าใครมีมากกว่านี้สิบใบสิบเอ็ดใบสิบสองใบหรือมากกว่านี้นักเรียนลองลองนำมาทำการทดลองเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะอุปกรณ์ที่สองค่ะนั่นก็คือกรวยค่ะกรวยตัวนี้นะคะคุณครูจะใช้ในการถ่ายของเหลวลงในภาชนะที่มีปากแคบกรวยจะช่วยให้การถ่ายเทสารของเราไม่หกเลอะเทอะค่ะ อุปกรณ์ที่สามค่ะส้อมเสียง นี่คือส้อมเสียงนะคะทุกคนถ้าที่บ้านนักเรียนไม่มีส้อมเสียงนักเรียนสามารถเปลี่ยนวัสดุตัวนี้ค่ะเป็นช้อนหรือส้อมหรือตะเกียบที่บ้านลองดูได้ค่ะถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะตะเกียบไม้อะจะได้หรือเปล่าคะลองทำดูค่ะเด็กๆแล้วยังไงคอมเมนต์มาบอกคุณครูด้วยนะคะว่าการทดลองที่ได้หลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์จากส้อมเสียงเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นนั้นนักเรียนยังได้การทดลองที่เหมือนกันกับของครูในวันนี้หรือเปล่าค่ะ อุปกรณ์ตัวที่สี่ค่ะกระบอกตวงค่ะใช้ในการตวงสารค่ะที่มีลักษณะเป็นของเหลวอุปกรณ์ตัวที่ห้าตัวนี้ค่ะคุณครูใช้แท่งแก้วคนสารค่ะแต่แท่งแก้วคนสารตัวนี้นะคะอาจจะไม่จำเป็นค่ะสำหรับการทดลองของนักเรียนที่บ้านเนื่องจากแท่งแก้วตัวนี้คุณครูนำมาใช้เพื่อที่จะใช้ผสมกับ อุปกรณ์ตัวที่หกค่ะคือสีผสมอาหารและอุปกรณ์ตัวที่เจ็ดนั่นก็คือน้ำเปล่าค่ะคุณครูนำสีผสมอาหารและน้ำเปล่ามาผสมกันเพื่อให้น้ำเนี่ยมีสีจะได้สังเกตได้อย่างชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองค่ะดังนั้นครูจึงมีแท่งแก้วคนสารในการคนสารให้เข้ากันหากนักเรียนไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องใช้แท่งแก้วค่ะหรือนักเรียนจะเปลี่ยนจากแท่งแก้วแน่นอนว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ ถูกต้องเปลี่ยนได้แน่นอนนะคะเด็กๆดังนั้นถ้าเราเตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ไปเลยอันนี้นะคะจะเป็นน้ำที่คุณครูผสมสีผสมอาหารลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ทำการคนเวลาคนนะลูกสารละลายเนี่ยเราจะไม่เอาปลายของแท่งแก้วคนสารไปจุ่มให้ติดกับก้นภาชนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะเราจะคนสารให้มันลอยอยู่กึ่งกลางอยู่ในของเหลวลูกไม่เอนไปด้านริมภาชนะหรือว่าไปขูดกับกับก้นภาชนะอันนั้นจะไม่ทำนะคะ ก็คนไปนะคะคนไปในทางเดียวกันได้เลย โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำการกรอกน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะลงไปในขวดเออจริงๆแล้วถ้านักเรียนทางบ้านนะคะกับผู้ปกครองดูอยู่หนูสามารถที่จะปรับการทดลองในช่วงนี้ค่ะให้นักเรียนเนี่ยสามารถเสริมทักษะการคำนวณลงไปได้ด้วยเช่นเรามีขวดทั้งหมดเจ็ดใบถูกต้องไหมคะให้ลูกๆที่บ้านหรือให้เด็กๆลองทำการคำนวณซิว่าน้ำตั้งแต่ขวดที่หนึ่งใบที่หนึ่งค่ะไล่ไปจนถึงขวดใบที่เจ็ดซึ่งคุณครูจะกรอกน้ำโดยเรียงลำดับปริมาณน้ำจากมากไปหาน้อยเป็นขวดใบที่หนึ่งไปจนถึงขวดใบที่เจ็ดคุณครูจะกรอกน้ำเรียงลำดับนะคะ ลองไปทำการคำนวณเสริมทักษะการคำนวณเข้าไปได้ค่ะว่าขวดของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุดควรจะแบ่งสัดส่วนน้ำให้ลดหลั่นเท่าเท่ากันขวดละเท่าไหร่อันนี้เป็นอีกกิจกรรมเสริมนะคะที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของเด็กๆทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้คุณครูจะกรอกขวดนี้เป็นขวดใบที่หนึ่งน้ำจะเยอะที่สุดก่อนนะคะ เอาละค่ะอันนี้นะคะจะเป็นน้ำที่คุณครูได้กรอกเอาไว้ครบแล้วทั้งเจ็ดใบคุณครูตั้งชื่อขวดใบแรกเป็นขวดใบที่หนึ่งใบที่สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าขวดใบที่หนึ่งเนี่ยจะมีปริมาณน้ำมากที่สุดส่วนขวดใบสุดท้ายหรือขวดใบที่เจ็ดจะมีปริมาณน้ำน้อยที่สุดนะคะเด็กๆคุณครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตค่ะโดยใช้อวัยวะรับเสียงนั่นก็คือหูฟังเสียงที่เกิดจากการเคาะด้วยส้อมเสียงตั้งแต่ขวดใบที่หนึ่งไปจนถึงขวดใบที่เจ็ดถ้าพร้อมแล้วมาฟังค่ะ อีกทีนะคะ เอาละค่ะลองบันทึกผลการทดลองนะคะว่าขวดใบที่หนึ่งให้เสียงเป็นอย่างไรและขวดใบถัดๆมาลักษณะเสียงเป็นอย่างไรจนสุดท้ายขวดใบที่เจ็ดมีลักษณะเสียงเป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับขวดใบที่หนึ่ง บันทึกผลการทดลองลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการทดลองของนักเรียนจะตรงกับผลการทดลองของคุณครูหรือเปล่า ไปเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูผลการทดลองกันนะคะภาพประกอบนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆเรียงลำดับน้ำนะคะคุณครูเอาลำดับน้ำเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไหนนักเรียนใส่ลำดับให้คุณครูดีๆนะคุณใส่ลำดับดีๆนะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ขวดใบที่หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดเอาละค่ะ สิ่งที่สังเกตได้ลูก นักเรียนลองบันทึกสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้สิคะลูกเป็นยังไง พร้อมกันนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ในเรื่องนี้ก็คือ ขวดใบที่หนึ่งค่ะ ขวดใบที่หนึ่งลักษณะเป็นยังไงนะคะ มีน้ำมากที่สุด เป็นยังไงคะ เคาะแล้วให้เสียง โอเคค่ะ ทุ้ม หรือจะใช้คำว่าเสียงต่ำก็ได้นะคะ ขวดใบที่สองเรียนสังเกตวิธีการบันทึกของคุณครูนะคะ คุณครูไม่บันทึกทีละขวดละขวดละขวด แต่นักเรียนจะบันทึกเจ็ดขวดเลยก็ได้ นักเรียนลองสังเกตวิธีการเขียนสิ่งที่ครูบันทึกนะคะ สังเกตวิธีการหรือสไตล์การเขียนงานนะคะลูก ขวดใบที่สองคุณครูใช้ลักษณะการเขียนว่าสองถึงเจ็ดนะคะ นักเรียนดูนะ ครูใช้คำว่า มีปริมาณน้ำลดลงตามลำดับ คำว่าลดลงตามลำดับแปลว่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันไหนน้อยสุดคะ ดีมากค่ะ เบอร์เจ็ดจะต้องน้อยที่สุดถูกไหมลูก เพราะมันจะต้องลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขวดใบที่เจ็ด มีปริมาณน้ำลดลงตามลำดับ เคาะแล้วเป็นยังไงคะ เคาะแล้วเป็นยังไงคะ ให้เสียง สูงดีมากค่ะ แต่นักเรียนดูคุณครูนิดนึงครูไม่ได้เขียนแค่ขวดใบเดียว ครูเขียนขวดใบที่เจ็ดถึงขอโทษค่ะสองถึงเจ็ดเมื่อครูใช้คำว่าสองถึงเจ็ดใช่ไหมลูก ครูเขียนต่อจากคำว่าเคาะแล้วให้เสียงสูงเนี่ย ครูเขียนต่อว่า สองถึงเจ็ด เคาะแล้วให้เสียงสูงขึ้น เรื่อยๆ ตามลำดับเช่นกัน เห็นไหมคะ โอเค ลองดูนะคะ การบันทึกผลของเด็กๆไม่จำเป็นต้องเหมือนครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากใจความได้เหมือนกันก็แสดงว่านักเรียนบันทึกผลได้ถูกต้องค่ะ นักเรียนน่าจะได้ผลการทดลองกันครบทุกคนแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะดำเนินการมาถึงส่วนที่เรียกว่าข้อสรุปผลการทดลองในวันนี้ เกี่ยวกับระดับเสียงหรือที่เรียกว่าเสียงสูงเสียงต่ำกับปริมาณน้ำในขวด ความสัมพันธ์ของระดับเสียงสูงเสียงต่ำกับปริมาณน้ำที่อยู่ในขวดเป็นยังไงบ้างคะ ได้ข้อสรุปว่า ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อสรุปของเราก็คือ ระดับเสียงสูงต่ำมีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำในขวด โดยหากมีปริมาณน้ำในขวดมากจะให้เสียงต่ำหรือเสียงทุ้ม ปริมาณของน้ำในขวดน้อยจะให้เสียงสูงนะคะ ในเงื่อนไขของเรื่องนี้น้ำมากให้เสียงต่ำ น้ำน้อยให้เสียงสูง คุณครูมีอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะเอามาฝากเด็กๆ นั่นก็คือ กล่องของอุปกรณ์ตัวนี้ที่บ้านของเด็กๆอาจจะไม่มีนะคะ คุณครูยกโชว์ให้ดูค่ะ เด็กๆคะชุดการทดลองตัวนี้นะคะเป็นชุดการทดลองส้อมเสียงลูกครูอยากให้หนูตอบครูว่าสิ่งที่หนูเห็นส้อมเสียงแต่ละอันมีอะไรแตกต่างกันคะ เก่งมากสิ่งที่ต่างกันก็คือขนาดของส้อมเสียงไม่เท่ากันหรืออาจจะตอบว่าส้อมเสียงแต่ละเส้นแต่ละแท่งมีมวลแตกต่างกันถูกไหมลูกแท่งที่อยู่ด้านซ้ายมือของคุณครูจะเป็นส้อมเสียงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดหรือมีมวลมากที่สุดนั่นเองเอ๊ เหมือนกับน้ำในขวดใช่ไหมนะที่น้ำในขวดเบอร์หนึ่งก็มีน้ำมากที่สุดแต่กรณีนี้เรามาเทียบกับส้อมเสียงลูก ขวดเบอร์หนึ่งคล้ายกับส้อมเสียงอันที่หนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดมีมวลของโลหะและวัสดุมากที่สุดนั่นเองนะคะ ส้อมเสียงอันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด มีมวลของส้อมเสียงน้อยลงเรื่อยๆนะคะนักเรียนลองคาดการณ์ได้ไหมเอ่ยถ้าคุณครูเนี่ยเอาอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะเคาะ เสียงที่ได้จะมีระดับเสียงเป็นอย่างไรเรามาลองดูไปพร้อมๆกันค่ะลูกส้อมเสียงแท่งที่หนึ่งนะคะ อันที่สองค่ะ ส้อมเสียงที่มีมวลมากจะให้เสียง ส้อมเสียงที่มีมวลน้อยจะให้เสียง ถูกต้องค่ะมวลมากจะให้เสียงต่ำและส้อมเสียงที่มีมวลน้อยจะให้เสียงสูงเหมือนกับกรณีของ น้ำที่อยู่ในขวดนะคะ น้ำที่มีมวลมากจะให้เสียงที่ต่ำกว่าน้ำที่มีมวลน้อยค่ะ เห็นไหมคะจำได้ใช่ไหมคะดังนั้นในการสรุปผลการทดลองในวันนี้เราจึงสรุปได้ว่า สารที่มีมวลมากจะให้เสียงต่ำสารที่มีมวลน้อยจะให้เสียงสูงลองเอาเรื่องนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นกรณีที่นักเรียนเล่นกีตาร์กีตาร์ที่มีสายหนาๆกับกีตาร์ที่มีสายเส้นบางๆสายหนาจะต้องให้เสียงต่ำและสายบางต้องให้เสียงสูงถูกต้องค่ะหรือกรณีของระฆัง ระฆังใบใหญ่ตึ้ง ก็จะต้องให้เสียง ต่ำส่วนระฆังใบเล็ก ติ้ง ก็จะให้เสียง สูงดังนั้นเมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้วนำลงไปใส่ไว้ในข้อสรุปค่ะอีกครั้งนะคะข้อสรุปก็คือวัตถุที่มีมวลมากจะให้เสียงต่ำที่มีมวลน้อยจะให้เสียงสูง เอาละค่ะสำหรับวันนี้การทดลองของครูอ้อมก็จะจบลงเพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนจะได้ลองเอากิจกรรมนี้ไปทำเล่นที่บ้าน รักษาตัวให้พ้นจากโควิดแล้วก็เรียนรู้การทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ที่ เพจ Facebook และ YouTube อิงสุดาติวเตอร์สี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ